การขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลและผลประโยชน์ส่วนรวม การทุจริตคอร์รัปชันนับเป็นปัญหาระดับชาติที่ฉุดรั้งความเจริญของประเทศ ซึ่งการแสวงหาหรือการนำผลประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นของส่วนตนนั้น เป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การทุจริตประพฤติมิชอบ และแน่นอนว่าอาจเกิดขึ้นภายใน พี อี เอ และสังคมที่เราอาศัยอยู่ก็เป็นได้ สิ่งที่น่ากลัวคือผู้ที่ทำหน้าที่เพื่อสังคมส่วนรวม โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ กลับคิดและทำเพื่อตนเอง โดยนำผลประโยชน์ หรือความสัมพันธ์ส่วนบุคคลเข้าไปมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ใช้อำนาจหน้าที่ และใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ในด้านการเงิน หรือผลประโยชน์อื่นสำหรับตนเองและพวกพ้อง เรียกว่าการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม หรือ COI การกระทำที่เข้าข่าย COI การนำทรัพย์สินของหน่วยงานไปใช้ นายลักลอบเบิกอุปกรณ์สำนักงานเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานและนำกลับไปใช้ที่บ้าน เนื่องจากคิดว่าเป็นของส่วนกลางและมีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย การรับสินบน ของขวัญ และประโยชน์อื่นใดจากการดำรงตำแหน่งหน้าที่ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ลูกค้ามอบกระเช้าและของขวัญที่มีมูลค่าสูงกว่า สามพัน บาท ให้แก่นายสินทรัพย์ ซึ่งนายสินทรัพย์ตัดสินใจรับโดยไม่ได้แจ้งผู้บังคับบัญชา เพราะถือว่าลูกค้าให้โดยเสน่หาไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของ พี อี เอ การใช้ข้อมูลลับ บริษัทเอกชนติดต่อนายสายลับ เพื่อขอข้อมูลลูกค้าไปสำรวจตลาด โดยเสนอค่าตอบแทนและผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินและไม่เป็นตัวเงิน ซึ่งนายสายลับตัดสินใจให้ข้อมูลและรับค่าตอบแทนที่บริษัทเสนอมา เนื่องจากคิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบกับการดำเนินงานของ พี อี เอ การทำงานพิเศษ นางสาวส่งไวเปิดกิจการขายสินค้าออนไลน์ โดยมักใช้เวลาในช่วงปฏิบัติงาน ติดต่อซื้อขาย เนื่องจากพิจารณาแล้วว่าไม่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน แต่ในความเป็นจริงกลับส่งผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน จนทำให้ได้รับข้อร้องเรียนจากลูกค้าอยู่เสมอ การจ้างงานตนเองหรือการเข้าเป็นที่ปรึกษา นายเก่งกล้าได้ร่วมกับหุ้นส่วนจัดตั้งบริษัทขึ้นมา โดยใช้ชื่อของน้องชายเป็นตัวแทน จากนั้นอาศัยตำแหน่งหน้าที่ดำเนินการจ้างบริษัทของตนเองมาเป็นที่ปรึกษาให้กับ พี อี เอ โดยไม่ได้แสดงในรายงาน COI การทำงานหลังออกจากตำแหน่งหรือเกษียณอายุ นายเกษียณเป็นผู้บริหารระดับสูงของ พี อี เอ ได้ลาออกเพื่อเข้าทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับ พี อี เอ แล้ว จึงได้ใช้ข้อมูลการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นความลับของ พี อี เอ และใช้ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลหาประโยชน์ในการทำงาน จนทำให้ พี อี เอ เสียประโยชน์ การใช้อิทธิพลส่วนตัวหรืออิทธิพลในตำแหน่งหน้าที่ นายรักเพื่อนเป็นคณะกรรมการจัดจ้างเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ โดยเป็นเพื่อนสนิทกับนายพวกพ้อง ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่เข้ามาประกวดราคา จึงได้ใช้อำนาจและอิทธิพลส่วนตัว ครอบงำคณะกรรมการคนอื่น เลือกบริษัทของนายพวกพ้อง จนชนะการประกวดราคา ส่งผลให้ พี อี เอ ได้รับสินค้าที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อเทียบกับรายอื่น การแสวงหาประโยชน์จากการจัดซื้อจัดจ้าง นายซื้อจ้างเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า แต่กลับเพิกเฉย ไม่ปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยพยายามหาช่องทางเพื่อหลีกเลี่ยง และหาโอกาสเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ที่เข้าร่วมประกวดราคา COI เป็นสิ่งที่ผิดวินัย ระเบียบและกฎหมาย ซึ่งมีระดับการลงโทษสูงสุด คือ ไล่ออก ชดใช้ และดำเนินคดีอาญา เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ในการป้องกัน COI ภายในองค์กร พี อี เอ จึงได้กำหนดให้ผู้บริหารและพนักงานทุกระดับรายงาน COI ผ่านระบบ COI Reporting ใน สาม กรณี ได้แก่ หนึ่ง การรายงานประจำปี ไตรมาสที่ สาม ของทุกปี สอง การรายงานกรณีมีการแต่งตั้ง โยกย้าย เลื่อนระดับ ตำแหน่ง และบรรจุใหม่ ภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่คำสั่งมีผล สาม รายงานกรณีมี COI เกิดขึ้นระหว่างปี ทันทีที่เกิด COI ขึ้น พวกเราชาว พี อี เอ ต้องร่วมมือกันกำจัดช่องว่างที่จะทำให้เกิด COI เพื่อป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน และนำพาองค์กรไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน เคียงคู่กับประชาชน สังคม และประเทศชาติ โดยเริ่มต้นที่ตัวเองในการคิดวิเคราะห์ และแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคล และประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันให้ชัดเจน เพื่อนำไปสู่จริยธรรมในการปฏิบัติงาน พฤติกรรมตามค่านิยม Trusted ของ พี อี เอ และไม่เป็นต้นเหตุของการทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อสรรสร้างสังคมสุจริต ภายใต้เจตจำนง Zero Tolerance ชาว พี อี เอ ไม่ทนต่อการทุจริต